สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้สิพาทุกคนมาเลาะสวนดอกกระเจียวนะครับเนาะหลังจากที่เฮาเสียหญ้าเอาหุ่นแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ มานี่ดอกกระเจียวก็เริ่มแท่งนอขึ้นมานะครับ เริ่มงามแล้วครับผมตั้งโตได้แล้วก็สิเริ่มออกดอกในเดือนกันยานะครับเนาะช่วงนี้เพิ่งจะออกดอกเต็มที่ครับ แต่ว่าดอกกระเจียวเฮาก็สิบ่งามเต็มที่ปานใดนะครับเนาะเพราะว่าการดูแลบ่ทั่วถึงปานใดครับ ครับ ดอก ครับการออกดอกของเพิ่นก็ประมาณนี้ครับผมเป็นปีดอกนะครับเนาะเริ่มสิออกดอกนะครับ แท่งดอกนะครับ นี่นอหน่อยของเพิ่นครับนอหน่อยตัวนี้ก็คือสิ เป็นรุ่นต่อไปนะครับเนาะการออกดอกรุ่นต่อไปแต่ก็คือรุ่นก่อนเพิ่นที่เพิ่นออกดอกมารุ่นก่อนก็คือเฒ่า แห้งไปแล้วนะครับรุ่นนี้ก็คือบ่ได้เก็บนะครับรุ่นนี้บ่ได้เก็บบ่แม่นว่าบ่เก็บนะครับคือเก็บบ่ทันนะครับ ก็คือที่จริงมันก็ต้องเก็บออกมันเป็นต้นโล่งๆนะครับ ให้มีแต่ต้นนะครับบ่ให้มีดอกนะครับเนาะแต่ว่าดอกของเพิ่นก็สิมี ประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับ เม็ดเพิ่นสิอยู่ตรงนี้นะครับ เม็ดเพิ่นสิอยู่ใน ครับเบิ่งดีๆครับเม็ดเพิ่นสิอยู่ในบอนหูนี่ครับเนาะคือเพิ่นหล่นลงไปครับหล่นลงไปแล้วเพิ่นก็สิแตก กอขึ้นมาใหม่ครับเนาะนี่ก็คือขึ้นเกิดจากเม็ดของเพิ่นนะครับเป็นดอกกระเจียวครับนี่ก็สิคือเพิ่นเกิดจากดอกของเพิ่นนะครับ จากเม็ดที่ หล่นลงจากดอกนะครับนี่พวกนี้ครับจะเป็นดอกย้ายพันธุ์ได้ครับก็คือไปช่ำถุงนะครับเนาะ แบบนี้คือเครื่องเอาไปช่ำถุงนะครับ แต่ว่าผมก็คือสิบ่มีเวลาไปช่ำนะครับ ครับ ก็คือรุ่นนี้สิออกแล้วก็รุ่นนี้ออกนะครับเนาะรุ่นนี้ก็คาดว่าก็จะเป็นประมาณสุดท้ายนะครับยาตุลาประมาณนั้นครับสิออกดอกนะครับเนาะตอนนี้คือ สำหรับตัวนี้ก็คือรุ่นแรกนะครับ นี่ก็คือรุ่นครับรุ่นต่อมานะครับเนาะแต่ก็มีหลายรุ่นครับเพิ่นแท่งนอออกมาก็คือแม่นได้ดอกนะครับคาดไว้เลยว่าตรงได้ดอกแน่นอนถ้าเพิ่นแท่งนอออกมานะครับ ครับ ดอกกำลังกินนะครับเนาะ ครับซุ่มนี่ที่เป็นดอกที่กำลังกินเลยครับนี่ กับวิธีถอนนะครับเนาะก็ต้องจับรวบนะครับสองให้จับสองนะครับเด้อสอง เพราะว่าเราต้องเอา ครับ เพราะว่าเราต้องเอาโค่นเพิ่นนำนะครับ เอาส่วนโค่นเพราะว่าดอกกระเจียวสิกินได้เมื่อครับถ้าดอกประมาณนี้นะครับสิกินได้เมื่อเลยครับตั้งแต่โค่นมาจนหอดดอกนะครับ แล้วก็เวลาเราดึงเพิ่นก็สิบ่ขาดนำนะครับ ดอกเพิ่นสิบ่ขาดนะครับเนาะวิธีดึงดอกกระเจียวครับ ครับนี่ก็ดอกกำลังกินนะครับ ครับเวลาเราดึงเราต้องจับรวบๆดึงขึ้นมาหมดครับ ครับก็สิได้ประมาณนี้ครับ ก็คือดอกต้นเพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับเนาะ ต้นเพิ่นบ่สมบูรณ์คือเรามาใส่ปุ๋ยทีหลังนะครับ ก็คือเพิ่นผลออกมาเพิ่นก็ออกดอกเลยครับนี่ก็เพิ่นกำลังเป็นปีดอกนะครับนี่ ต้นนี้ปีดอกครับ ครับดอกกระเจียวหวานก็ให้ผลผลิตดีนะครับเนาะออกดอกครับออกดอกก็ได้เก็บทุกมือนะครับก็บ่หลายต้นนะครับเนาะก็บ่หลายประมาณงั้นหน้าหนึ่งแต่ว่าก็ได้เก็บดอกทุกมือนะครับ แต่ว่าหลังจากปีนี้แล้วนะครับผมสิเอาซุ่มนี้ขยายพันธุ์ ออกอีกนะครับ ก็คือสิขุดหัวเพิ่นคือเดือนธันวาก็สิเริ่มขุดหัวนะครับขยายพันธุ์อีกนะครับ ก็มาเบิ่งนอเพิ่นครับนี่ก็คือเพิ่นสิออกดอกนะครับเพิ่นเตรียมสิออกดอกคือเพิ่นแตกนอขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากที่เพิ่น เสียหญ้าให้เพิ่นนะครับเนาะหลังจากที่เราเสียหญ้าให้เพิ่นแล้วมันก็แตกนอขึ้นมาใหม่นะครับ ก็งามเขียวนะครับ เริ่มมีปีดอกหลายครับ ครับนี่ก็คือปีดอกของเพิ่นนะครับเนาะก็อีกมืออื่น อีก2 มือนะครับก็สิโผล่ออกมาให้เราได้ดึงดอกนะครับ ครับสำหรับปุ๋ยสีใส่ดอกกระเจียวนะครับเนาะหลักๆก็จะเป็นขี้ไก่นะครับเนาะกับฟางเขาเนาะฟางคุ้ม ต้นเพิ่นนะครับฟางคุ้มโคนเงาเพิ่นนะครับ มีขี้ไก่นะครับเนาะกับปุ๋ยยูเรียครับใส่ปุ๋ยยูเรีย15 กับยูเรียผสมกันนะครับกำลังใส่ปุ๋ยเทื่อเดียวนะครับ ปีนี้ครับปีนี้กำลังใส่ปุ๋ยไปเทื่อเดียวนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับก็คือเพิ่นแตกหน่อออกมาหลายครับดอกกระเจียวรุ่นนี้ก็คือจะให้ผลผลิตเต็มที่อย่างเต็มที่นะครับประมาณ กันยานะครับปลายกันยานะครับ ครับก็คือจับแบบนี้ครับ เวลาถอน เอากระสิได้มาลักษณะนี้นะครับเนาะ ครับ ก็พยายามถอนออกเรื่อยๆนะครับอย่าให้เพิ่นมีดอกแก่ครับ เพื่อให้เพิ่นแตกหนอนะครับเนาะ พยายามถอนเพิ่นออกเรื่อยๆอย่าให้เพิ่นมีดอกแก่เฮาก็ สิได้หนอใหม่นะครับ ครับ สำหรับกอนี่ก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับเนาะ ครับสำหรับดินที่ปลูกดอกกระเจียวนะครับเนาะก็เป็นดินไหนาธรรมดานะครับที่ผมปลูกนะครับปลูกได้ทุกสภาพดินนะดอกกระเจียวครับเพิ่นก็บ่ได้เรื่องมาก ขึ้นได้ทุกสภาพดินครับถ้าดินแย่ๆแน่เฮาก็มีขี้ไก่นะครับเนาะขี้ไก่ใส่เพิ่นขี้แกบก็ขี้ไก่นะครับฟางคุ้ม ครับก็ขึ้นได้ทุกสภาพดินนะครับเนาะแต่ถึงดินที่น้ำท่วมนะครับแต่ว่าบ่ขังนะครับเนาะน้ำท่วมขังแต่บ่นาน ก็คือพื้นที่ชุ่มน้ำบอกง่ายๆครับ ท่วมขังแต่บ่นานนะครับเนาะปลูกได้ครับแต่ว่าอย่าให้ขังเลยถ้าขังเลยนี่ก็เน่าคือกันนะครับดอกกระเจียวครับ แต่ขังแบบปลูกผักพายอย่างนี้เนาะครับเนาะปลูกผักกันจองสิบ่ได้ครับ ก็มีชุ่มๆแน่นะครับเนาะ ที่ ผมสวนของผมนี่ก็เป็นที่ไร่นาเก่านะครับ ก็คือเวลาฝนตกมาน้ำก็ขัง ครับก็คือระบายคอยระบายออกไปนะครับมือสองมือก็แห้งสินะครับก็ถือว่าปลูกได้ครับแบบนี้ดินแบบนี้ครับ ก็คือปลูกดอกกระเจียวนะครับเนาะเพื่อเป็นรายได้เสริมในครัวเรือนนะครับเนาะขายได้มื้อละ20-30สิครับ ก็ถือว่าเฮามีรายได้ทุกมื้อนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าปลูกขยายออกหลายๆก็คือเพิ่นเนาะคือสวนใหญ่ๆเพิ่นนะครับเพิ่นก็สิมีรายได้ดีนะครับ ผมแต่ผมจะปลูกกินภายในครัวเรือนนะครับเนาะแต่ว่ามันก็เหลือกินแล้วก็ได้แบ่งขายแบ่งพี่น้องนะครับ ครับก็ได้เก็บดอกทุกมื้อครับผม ก็ได้เก็บดอกทุกมื้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเนาะที่เบิ่งจนจบคลิปครับกดติดตามช่องแจวบ้านเฮาช่อง YouTube ครับผมแจวบ้านเฮาครับ แล้วก็เป็น Facebook กับสวนเกษตรจินดาทวีครับผมก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกคำติชมนะครับเนาะ มีหยังอยากแนะนำหรือติชมก็คอมเมนต์มาได้ครับผม
ครับก็ ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นเนาะครับเนาะติชมมาได้ครับผมก็ขอบคุณทุกคนหลายๆครับ
ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็ก่อนจากกันไปเนาะครับ
ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับอยู่ดีมีแรงครับสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ